อ๋อนี่ทางเข้า ครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในบูธ บีเอ็ม แล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะไปดู X3 ดีกว่า X3 นะครับ 3M ไปดูอะไรที่ไม่ค่อยมีคนก่อนดีกว่านะ ตัวนี้เป็น 320D M Sport
ช่วงนี้อาจจะเดินไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าแบตใกล้หมดแล้วก็มาแบตก็จะมาหมดที่บูธ บีเอ็ม เนี่ยแหละนะครับ อาจจะไม่ดูทุกคันโดยละเอียดนะครับ
X2 นะครับ บ่ายโมงแล้ว
อย่างเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น BMW X5 นะครับ 30D M Sport นะครับ ก็ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวรถ X1 ประมาณ 2 ล้านปลายๆ 2 ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็ X3 3 ล้านกว่าบาท X5 ก็ 4 ล้านกว่าบาทนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันประมาณล้านหนึ่งนะครับ แต่ละรุ่น X1 แล้วก็ X3 X5 นะครับ รถสปอร์ตคันดำก็เป็น Z4 นะครับ M40i นะครับนี่นะครับ
ราคา 4,669,000 บาทนะ
ราคา X5 4,695,000 บาทนะครับ
4,669,000 บาทนะครับ
VHI ให้มา 6 ปีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ Z4 นะครับ M40i นะครับ เปิดประทุนให้ดูกันเลย ภายในก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวรถก็ดูสปอร์ต
X1 ตัวนี้ X1 นะครับ S Drive 20D M Sport ตัวนี้ 2,559,000 บาทนะครับ ไปดู G20 กัน G20 นะ น่าซื้อจัง ผมชอบความรู้สึกของ บีเอ็ม ตัวนี้จัง เป็น 530e นะครับ M Sport รู้สึกว่างานนี้เบนซ์จะไม่มานะครับ ก็จะเป็น บีเอ็ม แทนเนาะ นี่นะครับ หน้าจอภายในของ บีเอ็ม เป็น 530e M Sport ก็เป็น Plug-in นะครับ
ตอนนี้แบตผมก็จะหมดแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่งานนี้ Expo 2020 นี้เบนซ์ไม่ได้มานะครับ ก็เสียดายอยู่ที่ไม่ได้ไปถ่ายเบนซ์นะครับ